แร่หายาก การแข่งขันระหว่างสหรัฐและจีนในสมรภูมิยุทธศาสตร์ที่ไม่มีที่หยุด แร่หายากหรือ Rare Earth เป็นชนวนความขัดแย้งใหม่ระหว่างสองมหาอำนาจจีนได้ประกาศควบคุมการส่งออกแร่เหล่านี้อย่างเข้มงวดทำให้สหรัฐรับผลกระทบโดยตรงการควบคุมนี้ทำให้สหรัฐต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงแร่ที่จำเป็นในเทคโนโลยีสมัยใหม่จากเซมิคอนดักเตอร์ถึงรถยนต์ไฟฟ้าและสมาร์ทโฟนจนถึงระบบอาวุธขั้นสูงจีนกุมคอขวดแร่หายากนี้ไว้อย่างเข้มงวดทำให้สหรัฐต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงแร่ที่จำเป็นในเทคโนโลยีสมัยใหม่การที่สหรัฐไม่สามารถเข้าถึงแร่หายากได้อย่างสม่ำเสมอทำให้สหรัฐต้องเผชิญกับความยาก ลำบากในการพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมของตนเอง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แม้ว่าจีนจะได้รับการขายบริษัทนี้มาแต่สหรัฐก็ไม่เคยสามารถผลิตแร่หายากได้อย่างสม่ำเสมอทำให้สหรัฐต้องขึ้นแผนในการพัฒนาอุตสาหกรรมแร่หายากของตนเองซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สหรัฐต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงแร่หายากในปัจจุบัน แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐเองก็เป็นฝ่ายส่งอบอุตสาหกรรมนี้ให้จีน โดยคณะกรรมการการลงทุนจากต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติให้ General Motors ขายบริษัท Magnequench ซึ่งเป็นบริษัทในรัฐอินเดียนาที่ผลิตแม่เหล็กและแร่หายากให้กับกลุ่มทุนจีนที่มีสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่ง แต่จีนไม่ได้เป็นฝ่ายที่รอการส่งมอบอุตสาหกรรมนี้มาเท่านั้นจีนได้มีกลยุทธ์ในการควบคุมแร่หายากมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสหรัฐ